สวัสดีครับท่านผู้ชม เราก็มาตามมันต่อ จากสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันนะครับ ก่อนอื่นก็ตามกฎกติกาครับ มาดูคำเตือนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลังนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ จากเลขเรียงมหัศจรรย์นะครับ เราก็มาดูตามแบบสูตรของเรานะครับ ตารางเราก็วางไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหาตัวตัวเลขเด่นกันก่อนนะครับนะครับ เลขเด่นของเราจากหน้ากระดาษแรกนะครับ ถึงงวดที่ สี่สิบสาม นะครับ แผ่นที่สองนะครับ แผ่นที่สองก็จะสุดหน้ากระดาษอีกแล้ว จะเป็นงวดที่ แปดสิบหก แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเรามาหาตัวเด่นกัน งวดที่ แปดสิบหก นะครับ งวดที่ แปดสิบหก นะครับ เราก็หาตามสูตรเด่นของเราแม่สูตรของเราอยู่ด้านบนครับ แม่สูตรเราก็หามาเลยนะครับ สูตรแรกสูตรแรกหน่วยบนลบหนึ่งนะครับ ก็จะได้สี่นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ สูตรที่สองเป็นอมตะลบหนึ่งนะครับอมตะลบหนึ่ง สิบหกเหลือห้านะครับได้ห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ สูตรที่สามสูตรที่สาม สิบบนบวกหนึ่ง สิบบนโมหนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับ สูตรที่สี่ สิบบนบวกเจ็ด ได้สิบสาม ก็ สาม สี่ ห้าหก เจ็ดแปด สูตรที่สี่จะมี หกตัวนะครับ ตามนี้นะครับ งวดที่แล้วก็ ตัวเด่นเข้าที่ ที่ห้ากับหกสองตัวนี้ ห้ากับหก ออกที่หกหกห้านะครับ เราได้ตัวเด่นมา อ่า เราได้สูตรมาครบสี่สูตรแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะ หาตัวเด่นนะครับ เด่น ตัวเด่นในสี่สูตรนะครับมามา ลง เราจะเอาสามในสี่สูตรนะครับสามในสี่สูตร หาตัวเด่นกันเลย สี่ สี่มีแค่สองสูตรนะครับห้า ห้ามีสามสูตรหก สอง สามหกสามสูตรเจ็ด หนึ่งสองสาม สี่เจ็ดสี่สูตรลงไว้เลยเจ็ดสี่สูตร เจ็ดสี่สูตร แปด หนึ่งสองสาม สี่ แปดก็สี่สูตรครับ แปดสี่สูตร เก้า หนึ่งสองสามเก้าสามสูตร ศูนย์หนึ่งสองสามศูนย์ก็สามสูตร หนึ่ง หนึ่งก็มีหนึ่งสองสองสูตรสอง สองมีสูตรเดียว สาม สามมีสองสูตร สามมีสองสูตร ก็จะได้มี ชนสามสูตรก็มีเก้านะครับหนึ่งสองสาม กันเอาไว้ มีเก้า อีกตัวหนึ่งก็ศูนย์หนึ่งสองสามศูนย์ก็สามสูตร ศูนย์หนึ่งแค่สองสูตรสาม สองมีสูตรหนึ่งสามก็มีสองสูตรสี่ สี่มีสองสูตรห้า ห้ามีหนึ่งสอง สามห้าสามสูตร ใส่ห้าอีกตัวหนึ่ง หกหนึ่งสอง สามหกสามสูตร หกหนึ่งหกสามศูนย์เจ็ดเจ็ดมีแล้วแปดมีแล้วเก้า โอเคครบนะครับ ครบ ได้มาละตัวเด่น ก็คือ ชนสี่สูตรก็จะเป็น เจ็ดแปดนะครับ ส่วนที่ชนสามสูตรก็มีเก้าศูนย์ห้าหกนะครับ หกตัวเหมือนงวดที่แล้วนะครับ บางคนบอกว่าเลขตัวเด่น หกตัวเยอะเยอะจัง ก็ว่าไปกันตามสูตรนะครับสูตรมาเยอะเราก็เยอะนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปตัด แต้มตัดเด่นครับ ให้มันเหลือน้อยลงนะครับเพราะสูตรมันมาอย่างนี้นะครับ แต่ไม่ใช่ว่ามันเยอะมันต้องเข้านะครับ มันก็มีโอกาสหลุดเหมือนกันครับอย่างงวดที่ผ่านๆมานะครับมันก็มีสะดุดมีหลุดเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่า ห้าหกตัวแล้วมันจะไม่หลุดนะครับมันก็มีโอกาสหลุดเหมือนกันนะครับ แต่หลายตัวมันก็มีโอกาสเข้า หลายเปอร์เซ็นต์เช่นกันนะครับเราได้ ตัวเด่นมาแล้วนะครับ ได้ตัวเริ่มเจ็ดแปด แล้วก็นี่ ตาม สูตรที่เราทำนะครับเพื่อจะให้มัน ง่ายต่อการดูนะครับเราก็จะมาลง ในช่องของเรานะครับ อ๋อเรา ก็จะหา เลขดับมาพร้อมเลยนะจะจะได้ลงแถวเดียวตรงนี้เลขดับ เลขดับของเรานะครับสูตรเลขดับของเรานะครับนี่ ครับ เลขดับของเรา งวดที่แล้ว เดี๋ยวดูที่เลขออกกัน เจ็ดหนึ่งแปดหกหกห้าออก เจ็ดหนึ่งแปด หกหก ห้าข้างล่าง ห้าเก้านะครับ มาดูตัวที่มันผ่านงวดที่แล้วก่อนนะครับ งวดที่แล้วดับสิบไม่ผ่านนะครับสูตรนี้จะไม่ผ่านนะครับ ดับสิบอีกศูนย์คือผ่านนะครับ ดับหน่วย ดับหน่วยศูนย์ผ่าน ดับหน่วยหนึ่งผ่านนะครับ ดับหน่วยผ่านสองสูตรเลยดับสิบไม่ผ่านสูตรหนึ่งนะครับ ต่อไปแล้วงวดต่อไปเราก็จะ คลิกที่สูตรไว้ก่อนนะครับ สิบล่างบวกสามดับที่สิบ สิบล่าง บวกสาม แปดนะครับ อีกสูตรหนึ่ง สิบบนบวกสี่สิบบนบวกสี่ ศูนย์นะครับ ส่วนดับหน่วย หมื่นบวกหมื่นนะครับ หน่วยสิบร้อยหมื่นบวกหมื่นหนึ่งบวกหนึ่งก็กับ สองนะครับอีกสูตรหนึ่ง หน่วยล่างบวกสี่หน่วยล่าง บวกสี่ หน่วยล่างบวกสี่ก็เท่ากับสามนะครับ อืมโอเค เราได้สูตรดับมาแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ ไม่แนะนำให้ใช้นะครับแค่ทำให้ดูนะครับ จากโอกาสตรงนี้ ถ้ามันพลาดแล้วก็พลาดเลย สูตรเข้าแต่เรามาพลาดตรงที่ เลขดับก็ทำให้เราพลาดนะครับ ก็ดูแค่เป็นแนวทางนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้เท่าไหร่นะครับ ก็แล้วแต่ ทุกท่านนะครับจะใช้หรือไม่ใช้นะครับ เรามาลง เรามาลงเลขเด่นในหลักกันเลยนะครับ เลขเด่นของเรานะครับเลขเด่นของเราที่ก็จะมี เด่นสุดคือเจ็ดแปด เจ็ดแปดนะครับรองคือ เก้าศูนย์ ห้าหก นะครับ เก้าศูนย์ห้าหกส่วนเลขดับนะครับดับสิบที่ แปด รองศูนย์รองศูนย์เล็กๆนะครับ อีกสูตรหนึ่งก็จะเป็น ดับสองนะครับรองสาม นะครับ โอเค ตามนี้นะครับ พอเราได้เลขสูตรมาครบนะครับเดี๋ยวเราก็ มาจับเลขกันตรงนี้นะครับ คลิปนี้ก็ทำให้ดูแค่นี้นะครับโอ้ คลิปยาวเหลือเกิน ทำไปตามมาคลิปยาวนะครับ ก็ผลงานดูผลงานกันงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ก็จะมาที่ตัวกลับ นะครับส่วนแต้มแต้มเด่นก็เราเข้าแล้วนะครับแต้มที่หนึ่งแต้มหนึ่งนะครับแต้มเด่น แต่ที่ ที่ผมเน้นให้นะครับคือมันไม่เข้านะครับเพราะว่า ชอบที่หลักเจ็ดนะครับจะเน้นไปที่หลักเจ็ด มันไม่มามาที่หลักห้าหลักหกนะครับ ก็มาที่นี้ แต่ก็อยู่ใน ในกรอบของเราที่เราทำไว้นะครับ ก็มาสรุปนะครับ ถึงจะมาตัวรองมันก็มานะครับเพราะว่าสูตรของเรา สูตรของเราไม่ได้ไม่ได้เน้นปักหลักนะครับแต่ก็ทำให้มันมา มาเข้ามาในเกณฑ์นี้ก่อน ส่วน ท่านไหนที่มีหลักแม่นๆนะครับ หลักแม่นๆก็มาจับเอาตรงนี้นะครับ ก็มาไขว้หรือกลับ กลับหลักเอานะครับ ตามที่สูตรของเรามันมา หลายงวดที่ติดต่อกันมันก็จะมา ที่ ที่ ตัวกลับตัวตรงบ้างนะครับ งวดนี้งวดนี้ที่เราพลาดตัวเลขมันก็มาที่ตัวกลับนะครับ มาที่สองหกนะครับเราพลาด เราเราจับตัวเลขมาไม่ครบนะครับ มันมาหกสองแต่มันก็มาที่สองหกแต่เราพลาดนะครับ พลาดตรงเลขสองนะครับ เพราะว่าตามสูตรแล้วมันมีเลขสองอยู่นะครับ เราพลาดเราดูเลขไม่ครบ ส่วนงวดนี้ ก็มาที่ตัวกลับมันเกิน สรุปที่หกศูนย์ ออกศูนย์หก งวดที่เจ็ดหก มาตัวตรงนะครับ งวดนี้มาที่ตัวตรง หกเจ็ด ก่อนหน้านั้นก็ งวดที่ งวดที่สี่หนึ่งนะครับ ก็เป็นตัวกลับนะครับ ตัวกลับเราให้หนึ่งสี่ก็ออกสี่หนึ่งนะครับเป็นที่ตัวกลับ ก่อนหน้านั้นเลย นะครับก่อนหน้านั้นเลย สามหกก็ตัวตรงนะครับ ไล่งวดมาเลยนะครับ มันมีตัวตรงตัวตัวกลับนะครับ ส่วนที่เน้นให้มันก็ไม่เข้านะครับเพราะแต่มันก็มาเข้าดูในตัวสรุปอยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก ช่วยเป็นกำลังใจนะครับ ฝากช่วยเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องเล็กๆนะครับ ได้มีโอกาสเติบโตนะครับ ใหญ่ๆนะครับ คน คนช่องทำตัวเลขก็อยากจะให้ทุกท่านจงโชคดีนะครับไม่ว่าช่องเล็กช่องใหญ่นะครับ อยากให้ท่านโชคดีนะครับเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาลงตัวเลข จับคู่นะครับ จับคู่วนกันหมดเลยนะครับมาลง แล้วคลิปต่อๆไปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเราตีตารางไว้แล้วเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ